โนปอมแปมโน
เปิดแล้ว ร้านสหาย'บาว นครสวรรค์จำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์คาราบาว โดยมูลนิธิคาราบาว คาราบาวฟาวเดชั่น และสินค้าจากวงเพื่อชีวิตชั้นนำระดับตำนาน ปากซอยสวรรค์วิถี สามสิบสาม ตรงข้ามโรงเรียนสตรีนครสวรรค์จากแยกบิ๊กซี สามร้อย เมตร โทร ศูนย์ แปด สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แฟนพันธุ์แท้คาราบาวไม่ควรพลาด แล้วพบกันครับพี่น้อง
คุณคุณของแผ่นดินไทยฉันยอมเป็นควายหัวใจกบฏถึงจะค้าไปหน่อยเท่าเท่ารังหนูแต่ก็พอได้อยู่กินกันอย่างแมวถึงจะมีปัญหามันก็